เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ไม่มีหูปลิง เลี่ยมเงินโบราณ แบบแม่พิมพ์มีความลึก คมชัด เส้นจีวรอ่อนพริ้ว ผิวตึง แห้ง เนื้อเหลืองอมเขียว จุดพิจารณา พิมพ์ทรงถูกต้อง จำแม่พิมพ์ จำหน้าให้แม่น บริเวณใบหน้า องค์พระมีความสวย ร่องแก้ม ร่องมุมปาก ใต้คาง ซอกใบหู มีความลึก ความคมชัด ด้านขอบข้างของซุ้มกระจัง เส้นจะต้องตึง คมและลึกด้วย ตามซอกองค์พระ ร่องแขน ลึกลงไปทุกส่วน ทั่วทั้งองค์ มองดูเหมือนองค์พระฝังอยู่ในกรอบ และนูนขึ้นมามีมิติเหมือนจริง เนื้อโลหะมีความแห้งเก่าตามธรรมชาติ ความตึงของพื้นผิวพระ พระหล่อโบราณจะมีเม็ดเนื้อเกินตามซอกองค์พระ และเห็นเม็ดดินขี้เบ้าฝังติดทั่วองค์พระ บริเวณซอกองค์พระจะมีคราบน้ำตาล เป็นสีสนิมที่เกิดจากธรรมชาติ สิ่งที่สำคัญยิ่งคือ ด้วยความเก่าตามอายุของเนื้อโลหะ กระแสเนื้อพระสีจะออกเป็นสีเหลืองอมเขียว เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เลี่ยมโบราณ จากที่ได้พบเห็นแต่ละองค์จะเลี่ยมไม่เหมือนกัน พระมีจำนวนน้อยและหายากมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โครงสร้างพิมพ์สวยงาม องค์พระจะอวบอิ่ม ผิวพรรณดี มีเสน่ห์ แม่พิมพ์พระตีแบบหน้าเดียว ด้านหลังองค์พระเป็นธรรมชาติ มีรอยยุบตัว และมีเม็ดดินขี้เบ้าฝังอยู่ประปราย ตลอดจนร่องรอยการแต่งตะไบเพื่อเก็บความเรียบร้อยของงาน ปัจจุบันค่านิยมของพระอยู่ที่หลักล้านปลายสำหรับพระที่มีสภาพสวยสมบูรณ์